ครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนทุกคนนะครับพบกับโควิดในช่วงเช้าเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาในช่วงนี้นะครับก็มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากมีร่องมรสุมผ่านผ่านบริเวณประเทศไทยแล้วก็มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพายุ โซนฮ้อนนะครับที่อยู่ในมื้อนี้ก็อยู่ทางอ่าวตังเกียนะครับบ้านเฮาจะมีฝนตกจังซี่แต่เกือบทุกมื้อนะครับไปจนฮอดประมาณมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับจะได้พบกับพี่น้องในช่วงมื้อนี้จนฮอดมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ระวังฝนตกหนักไว้แน่นะครับสำหรับเมื่อวานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันก็มีฝนตกในหลายพื้นที่นะครับเมื่อวานตกหลายที่สุดนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ สิบแปดจุดสอง มิลลิเมตรนะครับอุบลราชธานียโสธร สี่จุดสี่ นะครับสำหรับมุกดาหาร สี่จุดสอง มิลลิเมตรนะครับ สำหรับวันนี้ตกการให้เกิดลักษณะอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเฮาเนื่องจากมีร่องมรสุมนะครับผ่านผ่านบริเวณทางภาคเหนือนะครับก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ เป็นพายุโซนฮ้อนนะครับที่อยู่บริเวณทะเล อ่าวก็ไปที่อยู่ที่อ่าวตังเกียนะครับ พายุลูกนี้สิบ่เข้าประเทศไทยนะครับแต่สิ่งให้ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและก็อ่าวไทยมีกำลังแห้งขึ้นนะครับมันเขาจะได้รับผลกระทบ จากพายุลูกนี้ทางอ้อมนะครับมันเขาจะมีฝนอยู่ในช่วง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ไปจนฮอดประมาณมือวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ สำหรับ ภาพถ่ายดาวเทียมในเวลานี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมันเขาก็มีเมฆเกือบเต็มท้องฟ้านะครับโอกาสเกิดฝนวันนี้ก็กระจายได้ทั่วภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮานะครับทางตะวันออกนะครับจะมีโอกาสมากกว่าทางตะวันตกของภาคนะครับสำหรับพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝนได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้ในบางพื้นที่โอกาสเกิดฝนตกหนักครับส่วนใหญ่ก็อยู่ทางตะวันออกของภาคนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดครับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสช่วงนี้ก็เป็นลมแปรปรวนนะครับความเร็วก็แห้งขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับเป็น สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในมื้อนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างบ้านเฮาก็จะมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนมากก็อยู่ทางตะวันออกของภาคนะครับ ฝนบ้านเฮาจะมีไปจนฮอดประมาณมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับวันนี้จะมีฝนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับเนื่องจากจะมีร่องมรสุม ผ่านผ่านบริเวณประเทศไทยอยู่นะครับจะได้พ่อแม่พี่น้องในมื้อนี้จนฮอดมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า ก็ระวังฝนตกหนักไว้แน่แล้วก็วันเฮาก็มีโอกาสเกิดน้ำท่วมบริเวณทางน้ำไหลบริเวณที่ลุ่มแล้วก็บริเวณที่เคยเกิด น้ำท่วมก็ระมัดระวังไว้แน่นะครับขอฝากพ่อแม่พี่น้องในช่วงนี้นะครับซอยก็ไลค์ก็แชร์กด subscribe ไว้แน่นะครับเพราะว่าพ่อพี่น้องจะได้ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดได้ทุกมื้อสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าอยู่ดีมีแรงสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ